สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่ DMZ Dhamma Media on Zoom นะคะ ในวันนี้พบกันในช่วงของ Zoom Idol นะคะ ซึ่งเราจะได้มารับฟังเรื่องราวดีๆนะคะ ของ Idol ที่มาจากหลากหลายวงการอาชีพเลยค่ะ ทุกคนนะคะสามารถที่จะเข้ามารับชมได้นะคะ ในห้อง Zoom นะคะ ที่ลิงก์ zoom072.com และ zoom072.com/dmz นะคะ ส่งหัวใจส่งรอยยิ้ม ส่งคำทักทายนะคะ ไปยังสมาชิก Zoom ทุกท่านเลย ที่ติดตามรับชมอยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ ก็สามารถทักแชทกันเข้ามานะคะ เป็นข้อความให้กำลังใจซึ่งกันและกันในการรับชมด้วยนะคะ ซึ่งรายการ Zoom Idol นะคะ ก็เป็นรายการที่ทุกท่านนั้นได้มีโอกาสจะมาฟังเรื่องราวดีๆค่ะ ของไอดอลที่มาจากหลากหลายวงการอาชีพมาแบ่งปันประสบการณ์ ในการนำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ ที่ปรับใช้แล้วชีวิตมีความสุข แล้วก็ประสบกับความสำเร็จมาถ่ายทอดให้พวกเราได้ฟังกันค่ะ และ Zoom Idol ของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นลูกหลานของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ที่ต้องบอกว่ามีบุญแล้วก็ได้โอกาสนะคะ พบกับกัลยาณมิตรค่ะ ที่ได้เชื้อเชิญนะคะ ให้มาศึกษาพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย รวมถึงคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ด้วย จนทำให้ครอบครัวนั้นมีเส้นทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องแล้วก็ดีงามมากๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวอบอุ่น ครอบครัวแก้วกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งวันนี้แขกรับเชิญของเราพร้อมแล้วที่จะมาแบ่งปันเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการดูแลครอบครัวแบบนี้ให้เราได้ฟังกันค่ะ ขอต้อนรับคุณณัฐกัญญาจันทองทิพย์หรือว่าคุณน้อยนะคะ ประกอบธุรกิจรับเหมาต่อเติมอาคารค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สุชาดาและสมาชิกซูมทุกคนทั่วโลกค่ะ
ค่ะนะคะ คุณน้อยคะในส่วนของการประกอบธุรกิจรับเหมาต่อเติมอาคารตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อเป็นงานโครงสร้างของงานระบบไฟฟ้าประปาแอร์ที่อยู่ไซต์งานเป็นฐานรากค่ะที่เราต้องไปเจาะพื้นผนังคอนกรีตนะคะโดยใช้เครื่องไฮดรอลิกเจาะค่ะไม่ต้องใช้แยกที่มันจะทำลายโครงสร้างค่ะเราใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัยค่ะ
อืม
ไปทำงานจุดนี้ค่ะ
โอ้โฮนะคะ อันนี้คือคุณน้อยต้องไปดูแลควบคุมงานเองเลยหรือเปล่าคะในการทำงาน
น้อยออกไซต์งานกับแฟนทุกครั้งที่ไปทำงานคือไปช่วยกันดูแลหน้างานดูแลลูกน้องแล้วก็
อืม อืม
อาหารการกินซึ่ง เราจะต้องดูแลความปลอดภัยของลูกน้องด้วยแล้วก็ส่วนแฟนก็จะมุ่งไปทางหลักคืองานแล้วน้อยก็ดูความระบบระเบียบ ที่จะทำงานก่อนทำหลังทำแล้วขณะทำ แล้วก็เก็บงานส่งมอบงานน้อยจะต้องคอยช่วยแล้วก็วางบิลเก็บเช็คน้อยก็ช่วยแฟนทำทุกอย่างเลยค่ะออกสายงานลุยกัน2 คนแล้วก็ลูกน้องค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ เป็นหญิงเก่งเลยนะ เพราะว่าทำงานข้างนอกบ้านด้วย แต่ทีนี้เรื่องราวที่เราจะคุยกับคุณน้อยเนี่ยไม่ใช่เก่งแค่เฉพาะนอกบ้าน เพราะว่าการดูแลทุกคนในครอบครัวของคุณน้อยเนี่ยก็เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ทีนี้อยากให้ สมาชิกซูมนะคะ ได้รู้จักกับตัวตนของคุณน้อยกันก่อนนะคะ ว่าตัวตนก่อนที่จะมีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อตอนน้อยยังไม่เข้าวัดธรรมกายนะคะน้อยก็จะใช้ชีวิตทางโลกที่ว่าทำงานบริษัท ก็ทำงานเป็นเสมียนเป็น ทำงาน เช้าไปเย็นกลับคือเข้า8 โมงเลิก5 โมง แล้วก็ในช่วงทำงานนั้น ก็ต้องหารายได้เสริมโดยการที่ ก็ไม่รู้นะว่ามันจะผิดศีลห้ายังไงอะค่ะเพราะว่าก็ทำเสริมมาให้มีรายได้อย่างเดียวคิดอย่างเดียวว่าทำไงจะให้ได้เงินเข้ามาเพิ่มจากเงินเดือน
อืม
ก็ปล่อยเงินกู้ออกดอกเล่นแชร์เขียนหวย
อืม
เล่นหวยเอาทุกอย่างเลยที่ว่า มันเป็น เสริมอะค่ะก็ ทำตรงนี้มาโดยที่ไม่รู้ว่าจะผิดหรือถูกใน ก่อนเข้าวัดนะคะ
อืม
แล้วก็ ว่างคือว่างเราก็จะทำ ค้าขายอาหารตามสั่งลองมาหมดลองผิดลองถูกแล้วก็รับซื้อของเก่าค่ะแล้วก็มันยังไม่พอนะทำไปมันก็ยัง
อืม
ไม่สำเร็จอ่ะยังไม่รวยอ่ะยังไม่มีเงินอ่ะที่จะเหลือค่ะมันก็ได้ไปอยู่รอดไปค่ะช่วงที่อยู่ทางนู้นนะคะที่ยังไม่เข้าวัดนี้เลยนะคะและอยากจะกินอะไรเราก็
อืม อืม อืม
กินอย่างฆ่าสัตว์เงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าผิดกฎศีลหรือเปล่าเนาะเราก็สั่ง
อ๋อ
ทำค่ะดำเนินชีวิตไปอย่างเงี้ยค่ะทางโลกไปอย่างนี้เลยค่ะก่อนเข้าวัด
อืม อืมอืม อืมก็คือ
แล้วก็แฟนเวลาเครียดเขาก็ดื่มนะคะเขาก็ดื่มแล้วก็สูบบุหรี่บ้างลาโลกของทางนู้นก็จะกินสูบ
อ๋อ อืม
รีแลกซ์อะไรเงี้ย
ค่ะก็คือคิดว่าอันนั้นเป็นความสุขแหละแล้วก็มันไม่ได้สิ่งที่เราศึกษาอย่างจริงจังแล้วก็ตั้งใจจริงๆก็คือใช้ชีวิตแบบพูดง่ายๆก็คือเป็นชีวิตปกติของคนทางโลกในยุคนี้เนี่ยนะคะก็ไม่ได้มีความเข้าใจในเรื่องของศีลเท่าไหร่แต่ว่าทีนี้ได้มีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายได้ยังไงคะคุณน้อย
อ๋อคุณน้าค่ะทำงานอยู่ตอนนั้นก็น้อยออกมารับเหมาแล้วค่ะคุณน้าโทรมาชวนคุณน้าเข้าวัดมาก่อนเกษียณอายุ ท่านก็เข้าวัดแล้วท่านก็จะโทรถามน้อยว่าอยากทำบุญไหมก็บอกถามเลยว่าทำบุญอะไรสร้างองค์พระให้พ่อสิที่เสียไปอะค่ะ
อืม
ก็อยากให้คุณพ่อได้บุญ เราก็ยังไม่เคยได้ทำบุญใหญ่แบบนี้อ่ะก็ตกลงทำบุญสร้างองค์พระ แล้วหลังจากนั้นมาน้อยก็ลองชวนกันมาครอบครัววันที่จะเป็นวันหยุดของครอบครัวก็เข้าวัด ลองมาเข้าวัดก็ขึ้นไปบนศาลาปฏิบัติธรรมที่สภาธรรมกายที่เขาเรียกกันนะคะก็กว้างขวางแล้วก็
อืม
ได้เวลานั้นก็หลวงพ่อลงมา นำสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็ทำตามเขาไปแล้วเราก็
อืม
เบรกทานอาหารก็ไปรับอาหารคือทุกอย่างที่เขาทำเป็นระบบระเบียบ
ค่ะ อืม
เราก็ทำตามเขาไปเพราะเราคนใหม่อะค่ะ
อืม
ค่ะก็ศึกษาแล้วก็ เอาลูก ลูกก็ตอนนั้นยังก็ซนอยู่เหมือนกันก็นั่งห่างกันไปตามที่เขานั่ง ก็ปฏิบัติธรรมแล้วก็รับอาหารแล้วก็ประทับใจ มองไปแล้วเห็นการจัดรองเท้าซึ่งเจ้าหน้าที่น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ค่ะชุดขาวมั้งคะจัดรองเท้าเป็นระเบียบซึ่งเราถอดไว้อย่างที่เรายังไม่เข้าวัดเนี่ยจะระเกะระกะถอดตามใจนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
พอมองมาหลังจากปฏิบัติธรรมเสร็จเรามองมาแล้วโอ้รองเท้าเราเป๊ะเนอะ
อืม
แล้วก็ประทับใจเห็น พระสีจารวัตรงดงามแล้วดูน่าศรัทธา
อืม
ค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ ยิ้มแย้มแจ่มใส มันเหมือนอยู่ในโลกแบบเป็นอะไรที่ต้อนรับอะค่ะ
ค่ะอืม
ไม่มีเปรียบเทียบกันนะคะแล้วก็ เป็นระเบียบห้องน้ำน้อยชอบห้องน้ำ
อืม
สะอาดไม่มีร้านค้าด้วยนะคะวัดนี้
อืม
ชอบ ห้องน้ำสะอาดความเป็นระเบียบแล้วก็กิจกรรมงานบุญก็เยอะแล้วก็ระเบียบดี คือประทับใจ
ก็เลยเป็นความประทับใจที่เกิดขึ้นในครั้งแรก ทีนี้ต้องถามคุณน้อยก่อนว่า
<laughs> เยอะเยอะค่ะ
ก่อนที่จะได้รู้ว่าจะต้องมาสร้างองค์พระเนี่ยรู้ไหมคะว่าจะ คุณน้าเนี่ยชวนมาวัดพระธรรมกายตอนนั้นมีทัศนคติกับวัดหรือพระพุทธศาสนายังไงบ้างคะ
ตอนนั้นไม่รู้จักวัดธรรมกายเลยค่ะ
อืม
<laughs> ว่า วัดพระธรรมกายเขาดังอย่างไงแล้วก็ ไม่เคยได้ยินเรื่อง เสื่อมเสียอะไรไม่รู้รู้แต่ว่า
อืม
อยากได้บุญนะคะคือเราอยากทำบุญที่เราเคยทำบุญทางยังไม่เข้าวัดทำบุญตามประเพณีใช่ไหมคะยังไม่มีอะไรที่จะดึงดูดใจที่เราทำแล้วมันปลื้ม
ค่ะอ๋อ อื
ก็เลย
ม
นั่นแหละค่ะก็เลยเข้า
ก็เลยมาสร้างองค์พระให้กับคุณพ่อนั่นก็คือจุดเริ่มต้น
เริ่มต้นเลย
ในการที่ได้มาเข้าวัดและได้เรียนรู้และเห็นและความประทับใจเกิดขึ้นแล้วแล้วหลังจากนั้น คุณน้อยได้มีโอกาสศึกษาธรรมะเพิ่มเติมไหมแล้วก็รู้สึกว่าการเข้าวัดมันส่งผลยังไงต่อตัวเองบ้างไหมคะ
หลังจากอาทิตย์ที่เราได้เข้าวัดเราศรัทธาแล้วเราก็เลยคุยกับลูกกลับมาบ้านคุยกับครอบครัวกันว่านั้นเราจะต้องไปวัดกันทุกวันอาทิตย์แล้วนะไปแล้วแม่มีความรู้สึกว่ามันสงบมันนิ่งแล้วก็คุยกับลูกแล้วแบ่งเวลา
อืม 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 ค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์ลูกมีหน้าที่เรียนไปพ่อกับแม่ทำงานไป วันเสาร์ลูกมีหน้าที่ทำการบ้านไปเสื้อผ้าแม่ส่งรีด เราแลกกันตรงนี้
อืม
แล้ววันอาทิตย์เดี๋ยวเราจะไปสั่งสมบุญกันปิกนิกบุญกันลูกไปพักผ่อน เติมพลัง ก็ พาลูกเข้าวัด
อืม
แล้ว เนี่ยค่ะที่เป็นจุดเปลี่ยนที่เราต้องเข้าวัดกันทุกที่แล้วก็ได้สั่งได้รู้ศึกษาธรรมะของพ่อครูบาอาจารย์ ก็ทำให้เรา ได้มาสั่งสมบุญกันทุกวันอาทิตย์เลยค่ะ
ทีนี้ต้องถามในส่วนของการที่จะพาเด็กๆเนี่ยนะคะตอนนั้นที่บอกก็ยังเล็กๆเนี่ยมาวัดคุณน้อยประคับประคองยังไงเด็กๆให้แบบว่ามาวัดได้แล้วก็แบบ มีคือมันเป็นอีเวนท์ที่เป็นนัดอย่างที่บอกปิกนิกบุญเนี่ยนะคะต้องมาทุกอาทิตย์เนี่ยไม่ให้เขางอแงเนี่ยคุณน้อยทำยังไงคะ
ก่อนอื่นเรื่องอาหารการกินนี่น้อยจะเตรียมพร้อมเลยค่ะจะกินอะไรตรงไหนเดี๋ยวแม่จัดให้
อืม อื
แลกกับการเอาบุญแม่ยอมทุกอย่างเสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะนะคะ
ม อืม
ต้องทำนะลูกนะแล้วก็ ให้คืออะไรที่เขาต้องการน้อยทำให้หมดคือขอให้ลูกเราได้มาวัดแล้วมาซึมซับบุญแล้วเขาจะได้
อืม
มีบุญมีบุญเป็นเกาะกำบังของเขาเพราะเราก็ได้ศึกษาแล้วเรารู้มาบ้างแล้วค่ะ
อืมก็คือว่าตามใจไปก่อนแต่ว่ายังไงก็คือหลักการก็คือยังไงก็ต้องมาวัดแหละไม่ว่าลูกจะเอาอะไรเราก็ตามใจก่อนแต่ว่าสุดท้ายก็คือได้มาวัดมาสั่งสมบุญร่วมกันแล้วทีนี้ค่ะอยากจะสอบถามถึงวิธีการดูแลเด็กๆเนาะ ใช้วิธีการในการดูแลเด็กๆยังไงในการที่แบบให้เขาได้ซึมซับธรรมะอะค่ะ
หลังจากที่อยู่บ้านแล้วก็นำมาปฏิบัติต่อยอด โดยการให้เขาสวดมนต์
อืม
แล้วก็ หยอดกระปุกก่อนหยอดกระปุกบุญเพราะว่าตอนที่ไปวัดนภากับนิชานี่จะอยู่ในบูธ
ค่ะ
จะไปกิจกรรมของเขาแล้วค่ะน้อยจะส่งต่อไปตรงนี้แล้วพ่อกับแม่ก็มาแสวงของพ่อกับแม่
อืม
แล้วนะก็จะให้สวดมนต์หยอดกระปุกบุญคือทาน แล้วก็ สวดมนต์นั่งสมาธิ จะสอนให้ลูกทำอย่างนี้กราบพ่อกราบแม่ แล้วก็ขอขมากรรม คือห้องพระนี่จะเป็นห้องแบบ ห้องเติมเต็มบุญนะคะของเราอ่ะเราจะมีห้องไว้เราจัดห้องแล้วติดแอร์ทำไว้อย่างดีเลยเพื่อครอบครัว
อืม
ในการสั่งสมบุญ แล้วก็สอนให้เขา แบ่งการ รับผิดชอบในการล้างห้องน้ำ
อืม
ค่ะ นี่ค่ะ ล้างห้องน้ำพี่กับน้องผัดวันเลยแปะไว้หน้าห้องเลยล้างห้องน้ำเก็บที่นอน UG5 นี่ก็นำมาจากหลวงพ่อทัตตะที่สอนมา5ห้องชีวิตที่ต้องทำ ล้างห้องน้ำแล้วก็คือเอามาปรับกับนภากับนิชานี่หมดโดยมีคุณพ่อเป็นเบื้องหลังด้วยค่ะ
อืม อืม
ที่ช่วยกันพ่อกับแม่ต้องช่วยกันแล้ว
ทีนี้เวลาที่คุณน้อยจะให้น้องๆทำอะไรอย่างเงี้ยเรามีการอธิบายไหมคะว่าทำแบบนี้ทำไปเพื่ออะไรแล้วทำเราได้อะไรเพราะว่าเด็กๆอ่ะจะต้องหาเหตุหาผลในการที่จะไปบอกให้เขาทำถ้าไปบอกให้เขาทำอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันก็อาจจะแหมทำไมต้องทำล่ะคุณแม่อะไรเงี้ย คุณน้อยอธิบายให้ลูกๆฟังยังไงคะ
น้อยก็จะมีเหตุมีผลให้เขาว่าทำแล้วได้อะไรอย่างหนูล้างห้องน้ำให้พ่อแม่เนี่ยเท่ากับหนูก็ได้กตัญญูพ่อแม่ตอนมีชีวิตอยู่เลยนะ
อืม
เพราะพ่อแม่ใช้หนูล้างใจหนูก็จะสะอาด
อืม
อย่างหนูนั่งสมาธิบ่อยๆเนี่ยหนูก็จะทำให้หนูเกิดปัญญาดีแล้วก็เรียนหนังสือเก่ง อย่างทานถ้าหนูหยอดทานเนี่ย สักวันหนึ่งอ่ะถ้าบุญมันเต็มน่ะดวงทานเนี่ยมันก็จะทำให้หนูรวยก็ได้ในอนาคตอันนั้น แม่ก็รู้จักให้เป็นแล้วก็สอนลูกแล้วก็ให้มองคนในแง่บวกถ้าเจอปัญหาอะไรมาก็มาคุยกัน
อืม
ค่ะ ศีลห้าน้องนภากับนิชาเนี่ยน้อยจะเป๊ะเรื่องศีลห้ามากในครอบครัวเนี้ย เพราะได้ฟังคำสอนมาแล้วว่าจากที่อยู่ข้างนอกเราไม่รู้ว่าศีลห้าข้อหนึ่งมันผิดอะไรแล้วเจอมีเหตุมีผลอะไร
อืม
พอมาฟังปุ๊บน้อยจะบอกลูกว่าฆ่าสัตว์เนี่ยมันบาปยังไง5ข้อเนี่ยน้อยจะอธิบายเหตุผลให้เขาฟังหมดเลยมีเหตุมีผลหมดเลยถ้าหนูเถียงพ่อเถียงแม่เดี๋ยวปากเท่ารูเข็มนะอะไรเงี้ย เราจะสอนลูกได้ก็ต่อเมื่อเราเป็นต้นแบบแล้วลูกเรายังเล็กอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะ manage ลูกได้
อืม
ช่วงที่เรายังดูแลเขาได้อยู่ค่ะ
อืมแล้วผลลัพธ์ล่ะคะเป็นยังไงพอเราให้เขาทำให้เขาซึมซับคุณธรรมหรือว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้ว ผลลัพธ์ของเด็กๆทั้งสองคนน่ะ คุณน้อยคิดว่าเป็นยังไง
ก็ได้อย่างที่ใจคิดเลยค่ะพอเขาได้ทำแล้วเขาก็ปฏิบัติต่อมาเรื่อยๆโดยที่เราไม่ต้องบอกไม่ต้องจู้จี้จุกจิกและ
อืม อืม
ทำก็กราบถึงแล้วเขาก็มากราบเท้าขอเท้าแม่แล้วเขาก็ไปนอนเงี้ยแล้วขอเข้ามากรรมวันเกิดไม่มีการจัดนะคะ ไม่มีการปาร์ตี้ก็คือต้องล้างเท้าพ่อล้างเท้าแม่แล้วก็
อืม
ทำตามเนี้ยค่ะแล้วก็เราจะไม่มีการไปจัดกับเพื่อนฝูงอะไรไม่มีค่ะ ก็ปลื้มค่ะเขาได้เยอะมากเลยนะคะสองคนเนี้ยได้อย่างที่เราหวังไว้เหมือนผลผลิตของเราที่เราปูทางไว้มันออกดอกออกผลมาจนถึงทุกวันนี้น้องนภาก็ รู้ในบุญคุณพ่อแม่แล้วก็กตัญญู ดีมาก
อือหือนะคะโอ้โหได้บอกว่าปูทางให้ลูกๆได้เรียนรู้ คุณธรรมแล้วก็ศีลธรรมเป็นอย่างดีทีนี้ค่ะคนข้างตัวบ้างนะคะ ท่านพ่อบ้านเนี่ยนะคะเห็นบอกว่าได้สละท่านพ่อบ้านเนี่ยเคยมาบวชด้วยแล้วความเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นมากมายเลยทีนี้อยากให้ในฐานะที่คุณน้อยเนี่ยเป็นแม่บ้านเนาะแชร์ไปถึงแม่บ้านทุกๆคนหน่อยว่าโอ้โหการที่พ่อบ้านเนี่ยมาบวชแล้วเนี่ยมันส่งผลดียังไงต่อทุกคนในครอบครัวบ้างคะ
ได้ชีวิตใหม่ได้ครอบครัวใหม่เลยค่ะที่ส่งพ่อเขาไปบวช
อืม
7,000 รูป 7,000 ตำบลเพราะน้อยรู้ว่าบุญบวชเนี่ย แรงมากค่ะแล้วก็เราไม่มีลูกสาวด้วยเนาะเอ้ยไม่มีลูกชายค่ะมีแต่ลูกสาวก
อื
็
ม
เลยบอกพ่อเอาบุญนี้ก่อนเถอะ ก่อนที่ดำเนินชีวิตไปในวันข้างหน้าจะเจออะไรไม่รู้แต่เรามีบุญบวชแล้วก็ได้ช่วยงานศาสนาด้วย พอพ่อเขาบวชเขาสึกมาเนี่ยชีวิตในครอบครัวของน้อยเปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะคือพ่อได้เอาหลักธรรมะมาใช้กับครอบครัวแล้วก็มาเป็นต้นแบบเป็นเบื้องหลังเป็น background ให้เราแล้วก็ สอนแล้วก็วางระบบระเบียบในบ้านหมดทุกอย่างศีลทานศีลภาวนาสมาธิ หล่อหลอมกันทั้งครอบครัวมาจนถึงปัจจุบันนี้เข้าวัดทั้งหมด13 ปีนี่อยู่ในบุญตลอด
อืมคือ
และ
ค่ะต่อเลยค่ะ
ค่ะแล้วเราก็ ยังมีศีลแปดทุกวันพระด้วยนะคะเราได้เข้ามา
อืม
ช่วงหนึ่งแล้วเราก็จะทับทวีบุญโดยการที่ศีลแปดของครอบครัวเราเนี่ย เพิ่มไปอีกค่ะ
โอ้โฮสุดยอดมากๆเลยต้องบอกว่าชีวิตมันเปลี่ยนเลยเนาะตั้งแต่ทุกๆคนได้รู้จักในเรื่องของการรักษาศีลตั้งแต่คุณน้อยเองที่บอกว่าเมื่อก่อนไม่รู้จักเลยศีลห้าเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ได้มีโอกาสรู้จักศีลห้าแถมเพิ่มไปอีกคือการรักษาศีลแปดแต่ต้องบอกว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตกับ ทางโลกเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องที่ไม่สบายใจมีเรื่องที่หงุดหงิดใจบ้างหลังจากที่ได้นำธรรมะไปปรับใช้กับตัวเองแล้วเนี่ยนะคะ มีเรื่องแบบต่างๆที่อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ถูกใจเราอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราเจอเรื่องพวกเนี้ยคุณน้อยสามารถที่จะปรับหรือว่านำคำสอนมาปรับใช้ในชีวิตยังไงได้บ้างคะ
ทางโลกเยอะมากค่ะเพราะน้อยสายแม่สายแม่เป็นแม่ของลูกรับงานต้องรับภาระผิดชอบทุกอย่างในบ้านแล้วก็ต้องไปช่วยงานสามีออกข้างนอกก็จะเจอปัญหาการเจรจาติดต่อหรือการวางบิลเก็บเช็คเจอสวนมาแบบทำให้เราหงุดหงิด
อืม
บางทีก็พอมาได้ศึกษาธรรมะนะก็ต้องสงบสติอารมณ์โดยการที่มันนิ่งบางทีก็ยอมเพื่อให้งานเราผ่าน เนี่ยค่ะเราใช้หลักวิชาที่ว่าสติกับสมาธิ
อืม
ช่วยไปก่อน ในช่วงแต่ละช่วงชีวิตที่เจอมรสุม
อืม
ดีว่า ยังได้มีจุดนี้เข้ามาช่วยไม่งั้นก็คงจะ พังกันไปข้างนึงมั้งอะไรเหมือนกับคนทั้งโลกที่เจอว่า ฉันก็ไม่ยอมฉันต้องถูกเธอต้องผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็เอาตรงนี้มาปรับมันก็ซอฟลงไปทุกอย่างก็ผ่านไปได้ดีทุกเรื่อง แม้กระทั่งเรื่องในครอบครัวที่มีปัญหาไม่ตรงกันลูกมั่งพ่อบ้าง
อืม
ก็ยอมแล้วก็หามุมแล้วก็นั่งแล้วก็ หลับตาแล้วก็บางทีก็ตะโกน ไปให้มันโล่งเหมือนเคลียร์ใจเนาะติดหยาบมาเยอะแล้วก็เคลียร์แล้วก็
อืม
นั่งถอนหายใจแล้วก็สัมมาระหังสัมมาระหังสัมมาระหัง ก็ปล่อยวางแล้วก็ทิ้งไปเลยแล้วก็เริ่มใหม่
อืม อืม โอ้โฮต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆเลยทีนี้มุมมองในการดูแลลูกน้องล่ะคะเห็นตอนแรกที่บอกว่ามีลูกน้องที่เราจะต้องคุยงานประสานงานแล้วก็ดูแลบริหารจัดการทุกอย่างเวลาเราไปหน้างานเนี่ยนะคะวิธีการอยากให้คุณน้อยได้แชร์หน่อยว่าเราใช้ธรรมะหรือว่าหลักธรรมอะไรในการดูแล
ก็ zero เลย
ลูกน้องบ้างอะคะ
ลูกน้องนี่น้อยจะดูเหมือนเขาเป็นคนในองค์กรของเราดูเหมือนกับว่าเป็นครอบครัวเดียวกันซึ่งเราผ่านธรรมะมาหมดแล้วเนี่ยเราจะไม่แบ่งว่าเจ้านายกับลูกน้อง
อืม
คือเรากินอะไร ทำอะไรกินคือกินอย่าง คือทานเนี่ยบารมีเนี่ยน้อยจะให้แบบกินให้อิ่มนะแล้วก็ทำงานเรื่องการจ่ายเงินเดือนการจ่ายอะไรเงี้ยไม่ต้องมาฟิกว่าเท่านั้นเท่านี้ถ้าคุณขยันหรือว่าใจมันได้นะน้อยเปย์ให้เต็มที่เลยน้อยไม่เคยเสียดายตรงนี้เลยค่ะแล้วก็ยังมี
อืม
ปัญหาอะไรน้อยก็จะฟังแล้วก็ชี้แนะว่าให้ทำอย่างนี้อยากบวชไหมถ้าบวชเดี๋ยวเจ๊จัดการให้นะบวชฟรีนะไปเลยเดี๋ยวช่วยค่าจ่ายนมลูกนู่นนี่นั่นเจ๊จะจัดการให้ขอให้
อืม
ลูกน้อง คิดบวกเป็นสายบุญทำดีเท่านั้นเนี่ยแต่น้อยก็โชคดีนะที่ได้บริวารสมบัติที่ว่า
อืม
ดีทุกคนเลยนะคะคือ สำเร็จตรงบริวาร ตรงนี้อ่ะคือไม่มีเรื่องที่ว่าจะทุกข์ใจเรื่องลูกน้องค่ะนึกอะไรก็สมความปรารถนา
อืม
คือบางครั้งลูกน้องไม่มีเงี้ยเราจะไปทำงานยังไงอะอะไรเงี้ยก็ขอหลวงปู่อะไรเงี้ย แล้วก็มีมาคือก็มีมาช่วยตลอดอะ
อ๋อ อื ม อยู่ในเส้นทางบุญเนี่ยนะคะจากลูกน้องแล้วนะคะมาเป็นในส่วนของการดูแลลูกค้าบ้างหรือว่าคู่ค้าบ้างตรงนี้มีโน้ตฮาวยังไงแชร์ให้หน่อยแล้วก็ทำยังไงให้เขาประทับใจที่จะเรียกใช้บริการจากทางทีมงานของคุณน้อยเนี่ยนะคะ
กับลูกค้านี่ลูกค้าจะเรียกเจ๊น้อยเจ๊น้อยคือ
อืม
เวลาทำงานเนี่ยน้อยจะฟังลูกค้าแต่เรื่องราคาพี่แฟนจะเป็นคนตีราคาแต่น้อยเนี่ยนอกนั้นน้อยจะประสานงานเองหมดเลยว่า
อืม
คือเอาใจเขามาใส่ใจเราคือเอาใจลูกค้าโดยกันว่า ได้ค่ะอะไรเงี้ยยิ้มแย้มแล้วก็คุยกันเป็นกันเอง แล้วก็เวลาทำงานมันก็จะดูแลเรื่องงานการ safety
อืม
หน้างานเป็นยังไงก็ชี้แนะบอกเขาว่าพี่ต้องเตรียมตรงนั้นนะตรงนี้มา support หนูนะอะไรเงี้ยแล้วเราก็พอเสร็จงานถ่ายรูปส่งงานเราก็จะดูว่า ก่อนทำขณะทำก่อนทำนี่ มันเรียบร้อยยังไงขณะทำสกปรกยังไงหลังทำสะอาดแบบไหน
อืม อืม
ปิด job ถ่ายรูปส่งงานปุ๊บอ่ะแล้วเขาก็จะโอเคเขาไม่ต้องมาคุมงานแต่เขาดูรูปแล้วเราส่งโปรไฟล์ให้เขาแหละเขาไม่ต้องคุมแล้วเขาเชื่อมั่นในทีมของเราว่าเขาไม่มาดูหน้างานเขาก็งานสำเร็จนะคะ
อืม อืม อืม
คือได้อย่างใจทุกเรื่องเรียกปุ๊บไปปั๊บการตรงต่อเวลาการมีระเบียบและการมีวินัยเรื่อง safety โอ้น้อยจะ fix ทุกอย่าง
โอ้โฮ
ค่ะ
ก็คือว่าคุณน้อยลำหลักง่ายๆเลยที่ฟังๆเนี่ยนะคะ UG5 เลยเนาะไปใช้กับการทำงาน ในทุกส่วนเลยนะคะก็คือทำให้เป๊ะตามที่ UG5 บอกเนี่ยหลักความดีสากล5ประการเนี่ยก็สามารถที่จะได้ใจลูกค้าไปแล้วเต็มๆเลยนะคะโอ้โฮต้องบอกว่า เป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆเลยอะเก่งทั้งงานทางข้างนอกเนี่ยนะคะนอกบ้านแล้วก็การดูแลทุกคนในครอบครัวให้ประคองให้อยู่ในเส้นทางธรรมแล้วก็ต้องบอกว่ามีลูกๆนะเป็นเด็กเก่งและดีมากๆเลยนะคะอย่างน้องนภานะคะก็ได้มีโอกาสเป็นประธานกฐินแล้วก็
ใช
ร่วมเป็นอาสาสมัครในทุกๆกิจกรรมงานบุญเลยโดยแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอย่างที่บอกก็คือสถานการณ์โควิด
่
-19 เนาะ กิจกรรมออนไลน์เข้ามามีส่วนร่วมสำคัญเราปรับเปลี่ยนกิจกรรมทางครอบครัวยังไงคะเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้มาวัดบ่อยๆแล้วอะค่ะคุณน้อยร่วมกิจกรรมออนไลน์กันยังไงบ้างคะ
ค่ะเรามีซูมเปิดซูมค่ะที่บ้านน้อยจะไม่ดูทีวีเราจะเอาทีวีทิ้งแล้วเราจะติด
โอ้โฮ
ตั้งซูมกับ GBN
อืม
เช้ามาเนี้ย ทุกคนจะต้องตื่นมาอาบน้ำ 7:30 เราจะได้ปล่อยปลากับหลวงพี่นพดลแล้วค่ะซูมนะคะซูมให้ประโยชน์กับครอบครัวคือทำบ้านให้เป็นวัดถึงเราจะไม่ได้ไปวัดแต่เราก็มีบุญอยู่ที่บ้าน
อืม
เราก็จะไม่ตกบุญเลยทานศีลภาวนาเราก็ต้องให้ครบแล้วก็ดูบุญในซูมแต่ละบุญแล้วก็ทำบุญออนไลน์ก็ได้ก็บอกลูกอาจจะเตือนเลยทำทานกันหรือยังลูกโอนหรือยังทำหรือยังหยอดกระปุกหรือยัง ค่ะเราก็จะเน้นตรงนี้แล้วกิจกรรมในซูมแต่ละบุญที่น้อยดู ก็ปลื้มตอนนี้มีบวชพระกับบวชสามเณรภาคฤดูร้อนเราก็ไม่ตกบุญถ้าเราไปร่วมได้เราก็จะไปแต่ถ้าไปไม่ได้เราก็ โอนปัจจัยช่วยด้านอาหารกับพระแล้วก็เพื่อสืบทอดต่ออายุพระพุทธศาสนา ค่ะซูมให้ประโยชน์กับครอบครัวของน้อยมากแล้วก็อยู่ในเส้นทางบุญเราก็ปลื้มทุกวัน
อืม
หล่อหลอมลูกให้รักบุญแล้วก็กลัวบาปเขาเนี่ยศีลห้านะเขาไม่เคยตบยุงไม่เคยบี้มดเลยนะคะน้องนภาค่ะ
โอ้ โอ้โฮ สุดยอดนะคะโอ้โฮนี่เลยนะคะต้องบอกว่าผลผลิตได้ดั่งใจแล้วเนี่ยนะคะว่าลูกเนี่ยมีศีลธรรมในจิตใจทีนี้ค่ะโอ้โฮ ก็คุณน้อยเองก็เป็นคนเลือกเส้นทางชีวิตให้กับตัวเองแล้วก็เลือกเส้นทางชีวิตให้กับครอบครัวแล้วต้องบอกว่าเส้นทางที่เลือกนั้นเป็นเส้นทางที่ถูกต้องแล้วก็ดีงามมากๆเลยทีนี้ต้องมาถามความรู้สึกจากใจนะคะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับคุณน้อยแล้วก็ครอบครัวบ้างคะ
โอ้ วัดพระธรรมกายให้ชีวิตใหม่ของครอบครัวน้อยเลยข้ามภพข้ามชาติเลยค่ะ ถ้าไม่ได้มาเข้าวัดนี้ป่านนี้คงจะไปอบายแล้วค่ะ
อืม
<laughs> ก็เลย ทำให้มีชีวิตใหม่มีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็ในแต่ละวันใช้ชีวิตอย่างมีสติ คือเดินในเส้นทางในการสร้างบารมีวันต่อวันถ้าผิดข้อไหนเริ่มใหม่พรุ่งนี้ เราสามารถเริ่มใหม่ได้คนเราทุกคนเกิดมา รวยจนไม่สำคัญ แต่เราก็เลือกที่จะเปลี่ยนผังชีวิตได้เราก็เลยเอารักบุญเลยค่ะสร้างบุญตามที่หลวงพ่อสอนเลยว่า ชีวิตไขของเราเนี่ยมันสั้นนะแล้วก็สังขารเราก็ ไม่ได้แข็งแรงตลอดเวลาอะไรรีบทำเราทำเลยค่ะเพราะว่า พรุ่งนี้เราไม่รู้อย่างของน้อยที่น้อยรีบทำเพราะอะไรวันต่อวันเนี่ยน้อยยังไม่มีลูกค้าเรียก น้อยทำก่อนถ้าวันไหนมีลูกค้าเรียกน้อยต้องออกไปลุยงานแล้วเจอหยาบแล้วน้อยก็จะมีเวลาเอาบุญที่เคยทำไว้น้อยน้อยน้อยมาก ค่ะก็เลย ทำบุญแบบทับทวีกันไปยิ่งยิ่งขึ้นเลยค่ะ
อืมนะคะในส่วนของข้อคิดข้อธรรมหรือว่าเป้าหมายต่อไปในอนาคตเป็นยังไงบ้างคะ
เป้าหมายอยากจะฝาก เน้นน้อยจะเน้นในครอบครัวนะ จะฝากทุกคนผู้มีบุญทั่วโลกถ้ามีลูกขอให้พาลูกหลานเข้าวัด ถ้าปิดเทอมขอให้พาลูกบวชสามเณร เพราะถ้าลูกมันเป็นฐานรากแล้วเป็นผลผลิตของเราถ้าเราหล่อหลอมเขามาดีเนี่ย เข้าวัดได้คนหนึ่งอ่ะ ก็รอดทุกคนในครอบครัวเนี่ยค่ะใคร ไม่ว่าจะเสียไปแล้วหรือจะมีชีวิตอยู่เขาก็จะส่งบุญให้เราตลอด นี่ค่ะที่ว่า จะเป็น ในอนาคตก็จะให้เข้าอยากนั่งสมาธิเข้าถึงองค์พระธรรมกายบ้างค่ะเพราะว่าชีวิตน้อยก็หยาบเยอะ
อืม อืม อื
ก็
ม
ก็ทำนี้ค่ะอยากเข้าถึงองค์พระค่ะแล้วก็
อืม
สร้างบารมีไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรมเลยไม่ต้องหลุดจากเส้นทางนี้เลยค่ะไปกันทั้งครอบครัวแพ็คทีมเวิร์กเลย
อืม อืมนะคะโอ้โฮเป็นกำลังใจให้ครอบครัวจันทร์ทองทิพย์ด้วยนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นครอบครัวอบอุ่นแล้วก็เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายจริงๆวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณณัฐกัญญาจันทร์ทองทิพย์นะคะที่ได้มีโอกาสมาเป็น Zoom Idol ให้กับเราขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้จากผู้ที่ทำให้ครอบครัวอบอุ่นได้แบบนี้แล้วเรามี idol แล้วเพราะฉะนั้นเราแค่ทำตามชีวิตของเราก็จะมีความสุขแล้วก็ประสบกับความสำเร็จแบบ idol ที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันด้วยนะคะวันนี้ลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ